Good morning วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ เมื่อกี้เพิ่งชั่งน้ำหนักไป ตอนนี้ลดลงมาอีกนิดนึงนะ เป็น 56.8 แล้วนะคะ ลงมาจากวันแรกก็คือ 1.7 กิโลนะ ก็ยัง <laughs> รู้สึกอึดอัดอยู่นิดหน่อยนะ ยังไม่ค่อยเบาตัวเท่าไหร่นะ ยังเหลืออีก 2 โลกว่าเลยนะคะ แต่ก็ถือว่ามาได้ค่อนข้างไวนะสำหรับการลดการบวมในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จริงๆเหมือนมีนัดเทรนเนอร์ไว้ตอนบ่ายสอง แต่ว่าช่วงเช้าอาจจะต้องพาลูกไปแบบเหมือนทัศนศึกษานะ ไปดูอู่ต่อเรือของเพื่อนนิดนึงนะ ไม่แน่ใจมันอยู่ไกลมากเลย ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะกลับมาทันเทรนเนอร์หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันละกันว่าวันนี้สรุปได้ออกกำลังกายอะไรไหมนะคะ หรือว่าอาหารการกินจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องกินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวตามมาเลยละกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ
มื้อแรกของวันนี้นะคะ เมื่อกี้พาพี่กวินไปเที่ยวอู่ต่อเรือเพื่อนมาแล้ว สนุกใช่ไหม วันนี้เรามาแวะร้านอาหารชื่อกอแต กอแตอะไรนะ กอแตซีฟู้ด ดูดีมากเลยนะ ไม่รู้ว่า <laughs> จะเบรกแตกกินระเบิดอีกหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไว้อัปเดตกันนะ
โอ้ยมีขนมด้วยเดี๋ยวดูมีขนมอะไรเนี่ยน่ากิน
โลมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จบมื้อกลางวันไปแบบไม่ถึงกับพังอะนะ <laughs> แต่ก็กินเยอะมาก คือที่ร้านอาหารนะคะ เป็นอาหารทะเลก็เลยสั่งแบบ เดี๋ยวเอารูปให้ดูก็มีแบบพวกต้มยำกุ้ง เอ้ยไม่ใช่ต้มยำ <laughs> แกงส้มผักรวมกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนั้นกินคนเดียวหมดหม้อเลย แล้วก็มีแบบปลาทูย่าง ก็กินคนเดียวเกือบหมดอีกเช่นกัน 3-4 ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรนะ แล้วก็หอยแมลงภู่อบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นก็กินไปแบบสักครึ่งหม้อได้ <laughs> แต่ว่ากินข้าวไปนิดเดียว แล้วแบบพอขึ้นรถมาก็ดันแบบพกของที่เราพกไปเผื่อๆกินไปหมดเลยอะก็เดี๋ยวถ่ายรูปรวมเอาไว้ให้นะคะ ทั้งผลไม้ทั้งแบบมันนึ่ง แล้วก็แบบเมลอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบไอโอนิกิริอันหนึ่งอะ อันนั้นก็คือมื้อกลางวัน ไม่พังเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีของที่แพ้ แต่ว่ามันเยอะมาก <laughs> แต่บางคนกินเยอะจริงๆอะ แต่คิดว่าวันนี้ตอนนี้ 4 โมงแล้วนะคะ ก็คงไม่ได้ออกกำลังกายแล้ว เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยๆแล้วขับรถด้วยอะไรด้วยนะ ไปไกลมากเลยวันนี้ แล้วก็แบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้องมี activity หลายอย่างมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้คิดว่าเอาเป็นวันพักเป็น rest day ละกัน ก็สำหรับ activity วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาหารเย็นให้อีกทีหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนอาหารเย็นค่ะ ฮัลโหล มื้อเย็นมาแล้วนะคะ ก็วันนี้กินข้าวเร็วนิดนึง วันนี้จะไม่พลาดไปนั่งที่โต๊ะ <laughs> ไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวใหญ่ละ ก็วันนี้มีอาหารจาก Healthy Tasty นะ เป็นเมนูแบบทำนองนี้เป็นเมนูที่ผมชอบมากเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารไทยนะคะ อันนี้เป็นข้าวกับแซลมอน ซอสมะขามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามากับอันนี้ คือมันเหมือนต้มยำไก่ที่เป็นน้ำใสนะ ไก่เยอะมาก เพราะอย่างที่บอกนะโปรตีนต้องถึงด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้อยากกินส่วนตัวก็คือวันนี้อยากจะกินฟักทองนึ่ง ซึ่งวันนี้โหลดคาร์บไปเยอะมาก อาจจะต้องกินข้าวน้อยนิดนึง <laughs> ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่า จะประมาณนั้น แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย เยียวยาจิตใจนะคะ แล้วก็อันนี้ อยากกิน บัวลอยน้ำขิง ขนมคน สูงอายุ <laughs> เช่นเรา เป็นบัวลอยน้ำขิง ซึ่งก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็มื้อเย็นก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะ แต่ก็จริงๆผมไม่ได้เน้นว่าแบบวันไหนออกกำลังกายกินเยอะกินน้อยอะไรเงี้ย ก็คือกินเท่าที่แบบอิ่มสบายใจอะไรเงี้ย แล้วก็แบบกลางคืนไม่เดือดร้อนมากินอะไรเงี้ยนะ ก็ตอนนี้เราเน้น fasting ใช่ปะ ก็กำหนดระยะเวลากินให้เรียบร้อย แล้วก็ กินให้อิ่มอะให้รู้สึก happy กับการกิน happy กับ ไลฟ์สไตล์ที่เราใช้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นช่วง diet อะไรเงี้ย แต่ก็จะคงคอนเซปต์นี้นะ ก็คือกินอาหารที่ healthy มีประโยชน์ครบ5หมู่อะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งบางทีมันก็เยอะเกินไปบ้าง <laughs> อย่างที่เห็นนะ แต่ว่าโอเคเราก็มี activity ที่ค่อนข้างเยอะโดยเฉลี่ยอะไรเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้สบายๆนะ ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามกันต่อว่าวันต่อๆไปจะเป็นไงแล้วผลของการ diet รอบนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย